อยู่กับช่องสมหมาย ชาแนล ครับผม วันนี้ก็จะพาพี่น้องมาติดตามหนังกลางแปลงพี่น้อง วันนี้เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปชมนิวแม็ก จิรัญญาครับผม นะวันนี้อยู่ที่ บ้านมะค่าใต้นะครับผมตำบลบ้านยางอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ครับพี่น้อง นะฝากเข้ามาแล้วช่วยกดติดตามกันด้วยแล้วกัน ให้กำลังใจคนบ้านเราครับพี่น้องคนเขมรลูกหลานคนบ้านเราไปชมภาพยนตร์กันเลย ไปครับพาไปชม นิวแม็ก จิรัญญาครับพี่น้อง ตอนนี้ถึงปากทางเข้าบ้านมะค่าใต้แล้วครับผม นะ ภารกิจต่อไปคือการนะตามหาว่าอยู่ตรงไหนครับผม เดี๋ยวเข้าไปด้านในหมู่บ้านกันนะพี่น้อง
นะครับสำหรับ
อัน
พิธีการ
นี้เป็นบริเวณงานนะ
ในช่วงเย็นนะครับของวันนี้ ซึ่งวันนี้เราก็ได้ไปทำการฌาปนกิจนะครับไปหลายร่าง ได้เป็นงานศพคุณแม่ชม เสร็จแล้ว ก็ได้เป็นพระนะครับเสร็จแล้ว จากนั้นก็ได้จัดทำ พิธีในช่วงเย็นนะครับ ทางเจ้าภาพก็จะได้นิมนต์ หลวงพ่อนะครับมาสวดพุทธมนต์
นี่ก็มาถึง สถานที่
นะครับเพื่อสมโภช
ฉายหนังแล้วครับผม
อัฐิ นะครับ
วันนี้ก็
แล้วก็
บ้านมะค่าใต้ครับผมตำบลบ้านยาง
สำหรับ
อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ครับพี่น้อง
กำหนดการนะครับก็ในวันพรุ่งนี้
นี่ครับผมตามบุ๊กงานนิวแม็กจิรัญญา
จะได้นิมนต์ นะครับหลวงพ่อ มาฉันภัตตาหาร
จานกลางต่อไฟครับผม
นะเป็นเจ้าภาพนะครับ แล้วก็ จะมี การฉลองนะครับ
ทีมงานหน่วยเล็กๆต่อแบตเตอรี่ใช้
อยู่ที่โรงเรียน
แบตเตอรี่
ฉลองพิธี
จานน้อยใช้ต่อแบตเตอรี่
ก็จะมาร่วมกันฉลองนะครับ
เราลากเครื่องปั่นมา 4-5 ตัวเรา ต่อแบตเตอรี่อะ
ทำมาถึงมาบ้างเรากันเกี่ยวกับการทำบุญ
สวัสดีครับ
ช่วยอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล
สวัสดีครับผม
นี่พนักงานสุดหล่อ
ไปให้ผู้วายชน
ของทีมงานนิวแม็กจิรัญญาครับผม
ว่าเป็นไปอย่างไรว่าทำอย่างไร
วันนี้ฟังระบบเสียงนะประกอบเองครับผม
กับถึงบุญ
ยาวก็แท่นละ
อุทิศ
ประมาณ 1 เมตรครับผม
น้อง
power
ฉลองให้กับหลวงพ่อทอง นะครับ
ความยาวประมาณเมตรหนึ่งฮะ
แล้ว
power ประกอบหนักแน่นแน่นอนครับผม ระบบเสียง
มี
ของ New Max จิรัญญา
ฉลองพิธี
จะร่มถึกไหม
หน่วยนี้เป็นหน่วยที่ผมติดตามมาตั้งแต่ อายุประมาณ 16-17 นะ
ก็คือ
ครั้งแรกที่แกทำหน่วยก็จะเป็น ใช้รถ6ล้อเล็กนะครับผม แล้วก็เป็นรถคอกครับผม ยังไม่มีหลังคานะ ครั้งแรกที่ นิวแม็ก จิรัญญา ใช้ในระบบฟิล์มพี่น้องสมัยก่อน
ความจะได้รู้แต่
นี่ครับผม เสียนายอะ ต่อไฟ
เลิกงานจากขับรถปูนมาต่อไฟเขาครับ
อันนี้งานเสริมเนาะเสียนายเนาะ งานเสริม งานจริงๆขับรถปูนครับผม รถซีแพ็ค นี่พนักงานประจำครับ น้องเล็ก นี่ครับ ยาว1 เมตรจริงๆนะ นี่ครับผม ยาวมาก power beat วันนี้ก็ใช้ power ด้วยกัน8แท่น 9 แท่นนะ
แล้วมันก็ต่อจาก
วันนี้ลำโพง 21 นิ้ว ลงข้างละ 18 ดอก แล้วก็จอวันนี้ลง เป็นจอ 14 เมตรครับผม ย้อนแสงนิดนึงครับพี่น้องย้อนแสง วันนี้มีไฟชุดใหม่ด้วย เอกลักษณ์ก็จะเป็นตู้เสียงกลาง ปากโหลดสีเขียวครับผมนะทีมงานจิรัญญา นี่ฮะ เราจะมีไฟเพิ่มมาใหม่ครับ แหลมวันนี้ก็ยังเป็นแหลมตอง8ครับผม4กล่องกล่องละ4ตัว รวมก็เป็น8 2 16นะ16ตัว ปากฮอน ข้างละ2นะครับผม ตู้เบส ข้างละ9ตู้ ตู้ละ2ดอกก็เป็น18ดอก เนี่ยทีมงาน New Max เรียกว่าจัดเต็ม ทุกพื้นที่ วันนี้ก็อยู่ที่บ้านมะค่าใต้ครับผม ตอนนี้ก็ ขึ้นโครงจอเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยครับผม 90% แล้วเหลือแค่ ลองเสียงแล้วขึ้นผ้าจอ ในระบบไฟแสงสีครับ จัดเต็มครับผมนะทุกงาน ทีมงานนี้ระบบไฟก็ทำเองนะครับผม ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนทำเอง ไม่ว่าจะเป็นดอกลำโพงก็ถ้าพังก็ซ่อมเอง ฉะนั้นเปิดไม่ต้องกลัวพัง พังแล้วเราซ่อมเองครับผม นี่อะ
หวานไหมหวานมากเลย
หวานเอง
หวานมาก
ไฟกระแทกหน้าตู้ครับผม
หวานเยียบเลย
4แผงด้วยกัน
กินเป็นนางตายนเลย
หวานแบบไหนนางตายน
หวานมากไหมน้ำตาลมันเยอะ
นี่ก็ 17 นาฬิกานะ20 นาทีแล้วครับผม เกือบได้บรรเลงเสียงเพลงแล้วนะ วันนี้ไม่ได้ใช้เครื่องปั่นพี่น้อง วันนี้ใช้ไฟหม้อนะ